เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอ จัด สตูแป๊บนึง จะจัดสตูกันนะ โอเค มาครับถอยห่างหน่อย มุมดีแสงได้ เอาใหม่นะครับสวัสดีทุกคนครับมาครับ มาคุยกันครับ นี่ มุมดีแสงได้ อาหารอร่อย ส่วน <laughs> เข้ามาข้างหนึ่งกันกระมังลื่นนะครับ สวัสดีคนครับสวัสดีพี่ ชารุภานะครับขอบคุณ10 ดาวนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดสติกเกอร์ กดสติกเกอร์หมูเด้งได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็กดสติกเกอร์ วันนี้หมูเด้งกินเก่งไม่ได้เหมือนเมื่อวาน ลักษณะการกินของหมูเด้งจะถ้าวันนี้กินเยอะพรุ่งนี้ก็จะกินน้อยนะครับ หรือว่าถ้าเมื่อคืนวิ่งเยอะวันนี้ก็จะหิว เมื่อเช้าเขาค่อนข้างคึกนะครับ งับโอ้โหงับกล้วยเป็นลูกเลยอ่ะ กินข้าวโพดนะ ขอบคุณพี่พีเคนะครับ50 ดาวนะพี่พักกรนะ พีเค ส่ง สติกเกอร์ได้นะครับใครไม่รู้จะพิมพ์อะไรกระตุ้นฟีดหน่อย ฮัลโหลครับขอบคุณพี่มาร์กนะครับ10 ดาวนะครับ สวัสดีครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มุมดีนะเห็นแม่เห็นลูกนะ <laughs> ใครส่ง100 ดาวขอบคุณครับขอบคุณพี่ อ่านไม่ออก <laughs> กิตาพัฒน์นะครับ กิตาพัฒน์นะครับ100 ดาวนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพี่นิกกี้ครับขอบคุณพี่นิกกี้500 ดาวนะครับ เอาผมผอมปะแบบนี้ผอมนะ แบบนี้ผอมแต่โดนนักท่องเที่ยวนะครับไม่เอา เราจะไล่ไม่ให้ติดนักท่องเที่ยวนะครับนี่ ขอบคุณพี่ กุ้งนะครับ35 ดาวนะครับขอบคุณน้องเฟียด้วยครับ10 ดาวครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณ พี่สุริดา99 ดาวครับเดี๋ยวก่อนนะผมหามุมที่แบบให้หมูเด้งสวยที่สุดก่อน นี่ก็น่าสวยอยู่นะอยากให้ผอมนิดนึงแต่ว่าเพจนักท่องเที่ยวนะครับ แต่โดนกฎหมาย GTA ทุกคนดูมุม เฮ้ยก็น่ารักเลยอ่ะ มันเหยียบเลย หมูเด้งสายๆนี้มีนัดกับมิดอะไรไม่รู้นะครับไม่รู้มิดอะไร พวกมิดนะครับมิดอะไรสักอย่างหนึ่งจะมาหาหมูเด้งนะ มิดอะไรล่าสุดก็มีมิดอะไร มิดอะไรนะ ขอบคุณดาวนะครับถ้านางสาวไทยเขาเรียกว่ามิดอะไรขอบคุณพี่เน้นนะครับ30ดาวขอบคุณพี่แอนนะครับ50ดาวนะครับ ขอบคุณพี่ จูนะครับ10ดาวครับมิดเลย หมูเด้ง วันนี้มีเขาบอกว่ามีมิดอะไรจะมาหาหมูเด้งไม่รู้นะลืมแล้ว เหมือน Facebook จะดีเลย์นานนะครับพูดไปแล้วเหมือนแบบกว่าคนจะตอบรอนานมากเลยอะ วันนี้แซ่บแซ่บคักเลยวันนี้ เจ้าหน้ามาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว หลบไป ให้มันรู้บ้างของใคร ขอบคุณพี่ นี่นะครับ100ดาวนะครับ แม่มาแย่งได้อีกแล้ว โจน่าทำไมไม่กินของตัวเองเดี๋ยวปรับให้โจน่ากินของตัวเองกันนะหมูเด้งยังไม่นี่อยู่เลย โจน่ากินนี่โจน่า โจน่า โจน่าไปกินของตัวเองไปกินของตัวเอง ไปกินของตัวเองไป ไปเร็ว มาเลยมาโจน่า หันให้ตัวหน้าไปกินของตัวเองนะครับ เดี๋ยวหมูเด้งยังวันนี้ ยังแบบว่า ยังแซบอยู่นะครับก็ให้หมูเด้งกินต่อ ให้ตัวหน้าไปกินของตัวเอง นี่เราให้หันหน้าหาคนดูเลยนะเห็นปะ นี่ นักท่องเที่ยวก็เห็นหมูเด้งแบบชัด ชัดแจ๋ว ส่วนที่ไหนล่ะของแม่ก็มีเอาขาลงไป เอาขาเข้าไป <laughs> ทุกคนดูดิ มันไม่สมส่วนนะหมูเด้ง มันไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ หรือว่าไกลไป เดี๋ยวเราซูมอีกหน่อยนะมันแรงมันไม่ค่อยชัดเลย กลุ่มลับ กลุ่มลับนะครับสำหรับคนที่มีหัวใจเขียวๆหลังชื่อนะครับก็คือเป็นกลุ่มสำหรับ ผู้ที่เป็น supporter นะ ของเพจนะครับก็ โพสต์รูปภาพได้เมนคุยกันได้นะครับสนุกสนานเฮฮาอุ้ยหมูเด้งทุกคนหมูเด้งลงไปครึ่งขาละเอ้ยไม่ใช่ครึ่งขาดิครึ่งตัวไม่ใช่ครึ่งขา ไม่มีโทรศัพท์ วันเกิดน้องมีอะไรบ้าง มีครับแต่ว่าผมไม่ทราบเลยผมไม่ได้อยู่ใน ที่แบบเขา ประชุมกันนะครับ แต่รู้ว่ามีงานนะครับของหมูเด้งมีแน่นอน แต่ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ พาไปรู้สึกประมาณไหมครับอ๋อหลังจากปิดไลฟ์แล้วครับเดี๋ยวถ้าผม ว่างผมจะไลฟ์ให้ดูนะครับปิดเลยตึกแสดงว่าผมพูดไปแล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะ delay ยังไปไม่ถึงทุกคนครับมันไม่เหมือน ใน TikTok เขาประมาณ 2-3 วิมันก็จะแบบตอบโต้ได้เร็วมากแต่อันนี้เขา delay แต่ข้อดีของอันนี้คือ พอเราไลฟ์เสร็จปุ๊บ ไลฟ์นี้ยังอยู่ได้ <laughs> หมูเด้งลงไปทำไมไลฟ์นี้จะอยู่ได้1 เดือนนะครับ ทุกคนสามารถมาดูย้อนหลังได้ คนที่ไม่ได้ดูตอนเช้าก็สามารถเข้ามาดูได้ ใส่เสื้อใหม่มาเปล่าครับยังไม่ได้ใส่ยังไม่เห็นเลยนะครับ พี่เป็นถ่ายขาหมูเมื่อวานเพิ่งถ่ายขาหมูไปนะครับ อะไรเราใกล้จะนี่กันแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูสี่กุมารต่อ ไปเร็วลงน้ำ น้ำใสด้วยวันนี้ โอ้โหคุณไม่ได้โคตรโคตรตึงเลยอ่ะคน ให้หมูเด้งกินแต่ข้าวโพดได้ไหมคะ ไม่ได้นะครับ ก็ให้กินทุกอย่างตาม มันเป็นของโปรดไม่ใช่ของโปรดหมูเด้งนะครับเป็นของโปรดของทุกตัวอยู่แล้วเพราะว่าข้าวโพดหวาน เพราะว่าข้าวโพดหวานนะครับเป็นของโปรดของทุกตัวอยู่แล้วนะครับ โจน่าก็ชอบข้าวโพดนะครับหมูเด้งก็ชอบหมูหวานกัญญาอะไรชอบหมดนะครับแต่ว่า วันหนึ่งเราก็ มีอาหารอย่างอื่นด้วยจะให้กินข้าวโพดอย่างเดียวมันนะแป้งมันเยอะนะแป้งน้ำตาลเยอะ ดูโจน่าใกล้น้ำใสด้วยวันนี้ใส่แป๊บเดียวนั่นแหละ หมูเด้งลงมาทำอะไรอ่ะ ไม่อยากเด้งแล้ว นอนตึงหมูเด้งมาขี้เหรอ มีน้ำพุ่งเข้าหน้าด้วยยังไม่ได้เก็บสายยางนะครับ ดึง โอเคครับน้องไม่กิน